ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.กันยา บาร์นท์ อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการอำนวยการมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีในครั้งที่ 4 ณ ห้องประชุมโกษาปาน ชั้น 2 อาคารลวศรี ซึ่งมีคณะกรรมการเข้าร่วมการประชุมกว่า 2 ใน 3 เมื่อวันที่ 7 พฤษภาคม 2568 โดยมีวาระสำคัญที่ร่วมกันพิจารณาเกี่ยวกับ การพิจารณาชี้แจงเหตุผลและความจำเป็น เพื่อประกอบการพิจารณาอนุญาตและอนุมัติงบประมาณสำหรับการติดตั้งแสงสว่างโดยรอบ มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี การพิจารณาแนวทางในการคัดเลือกคนดีศรีจังหวัดและคนดีศรีกรุงเทพมหานคร ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2568 การพิจารณาการสรรหาคณะกรรมการบริหารทรัพยากรมนุษย์ การพิจารณาเงินฝากประจำที่ครบกำหนด และการพิจารณาการขอยืมตัวข้าราชการพลเรือนในสถาบันอุดมศึกษามาช่วยราชการ